มาดูคันนี้ครับ
โอ๊กดูใบครับ
ดูใบเขาก็เร็วครับ
แผลเหนียวไปหน่อย โจ๊กได้กล่าวไว้นะครับโจ๊กดูใบ เอาละครับเดี๋ยวดูครับรันสองครับ ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
รถบ้านตัน5 50ครับ
เข้าคู่โดย แม่ เป็นคู่ไหมเดินไปก่อนเลยครับคนเดียว เป็นวุฒิ เป็นวุฒิวิทย์อ๋อพี่ท็อป
ดูใบเขาก็เร็วครับ
อีกหนึ่งคนนะ วีแซนครสวรรค์ครับที่
1489ครับ
ครับดูน้องกระโดดเตะขาหักหรือไม่รู้ครับ
9825ครับ9825
หนึ่ง
233ครับ
นี่ครับแท็กหนึ่งแบงค์โจ๊ก
สุดยอดครับ บอกแล้วครับ
คันนี้ครับจากการยางครับ
เฮ้ย
โจ๊กบางบัว
เข้าลงพิษไม่ได้แล้วเข้าโดน
เก็บรถไว้ดีกว่า โอ้
เอาเลยครับเดี๋ยวลูกนี้แข่งจบนะคันนี้วิ่งคันสุดท้ายใช่ไหมคันเราจะเดินเวลา
ไม่ดี
เพื่อรถที่ยังไม่เข้ามาวิ่งอีก3คันนะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มา
น่าจะเหลือคันนี้ณตอนนี้ครับ
แล้วก็
ผมมาไม่ทันนะมาทันแค่ที่วิ่ง
วราวุธ ฮะวราวุธ
1547ครับ
ไปต่อครับน่าจะมีไหม10.2
4ครับ โอ้
10.287ครับ 10.287
เสียงมันหายไปช่วงนึง
ประมาณ
220ครับ
เอาละครับ
แชมป์บางพีครับ เจอกับต้นบางพีครับ รอบ battle ตัน5ครับช่าง4ตัน4 50
เอารถเข้ามาเลยครับ
เริ่มเลย
ชิดขวา
ขวา
1591 1694ครับ
ทางเป็นไงครับ
โอ้ไม่มีพี่
เป็นไงครับนายครับ
11ครับเอาโอ้โห
โอ้เป็นแชมป์ทันทีครับ
คู่แข่ง
139ครับผ่านเข้ารอบไหมครับ
เอาละครับพี่พัน เดี๋ยวชนะเนี่ยครับ ใช่ไหมพี่ผู้ตามครับ
ไม่เห็นเลยจริงๆครับ
นี้ได้เข้ารอบ4คันไหมครับเข้าที่จริง
เรื่อย
รุ่นสุดท้ายครับในรอบ
บายครับ ตอนนี้ครับช่างเอ็กซ์โบบ้าครับ
ก็คือเวลา
เจอกับช่างพลคลองเจ๊ครับ ก็ battle รถบ้านตัน 5ครับงาน Isuzu race spirit ครับ
ครับ ถ้าเร็วกว่านั้นต่อเวลาก็เก็บเงินค่าต่อเวลาด้วยครับ
ตัว5,000
ทำให้เหมือนกันนะครับมาฐานเดียวกันครับฐานเดียวกันนะครับก็โดนด้วยครับ
ครับ
เพื่อจะเข้ารอบ4คันครับ
โทษนะ
โอ้เอาลูกอื่นมาแข่งต่อเลยนะครับในรุ่น19โปรเลยนะครับ
ครับส่งเสริมครับ
เสิร์ฟครับเจอหน้าโน้ตเก่งครับเลยครับ
เจษฎา
เข้ารอบ
5451772ครับ
ที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ
A 10.102 B 10.646
10.102 กับ 10.6 ครับ
เรียบร้อยครับแท็ก A เข้ารอบเลยครับเหลือ5ครับเทพิทักษ์
229 222ครับ
ส่งเสริมครับ
ส้มจะเต็มหน้ารถหมดแล้วนะครับเรียกส้มหล่นครับเข้าไปถึงรอบชิงเลยครับโดยที่ไม่ต้องออกแรงครับ
โอ้โหคุณแม่
การยาง ส่วนทางด้านจักรีครับเอ็กซ์โบว่าครับ
คู่นี้ชนะเข้าไปชิงหนึ่งครับแพ้รับอันดับ3ไปเลยนะครับ
แต่เอนี่
รวบชนะชิงที่หนึ่งครับแพ้รับอันดับ3 ไปเลยนะครับเพราะว่า
นะครับเดี๋ยวมาดูครับแท็กเอครับนันทวัฒน์ที่เทศครับ
ได้ผ่านรอบ ไอ้นี่มาแล้วครับ
โจ๊กบางบัวจากการยางจากเชิงเทราครับเจอกับทางด้านของเทพิทักษ์ส่งเสริมครับ
คู่แข่งได้ขอบายไปครับ
เอ็กซ์โนวาพลังชายสี่ครับ
14301525ครับ
เป็นไงครับ
แต่ว่าพี่เมฆเหมือนกันคุณเมฆ
9844ครับ 10.016 ครับ
โอ้โห
221 222ครับ
โอ้โห 221 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โจ๊กบางวัวครับ
60 ฟุต 1.430 จบเวลาด้วย
เข้าไปชิงอันดับหนึ่งครับ
9.844 โอ้โห เร็วชิบหาย ก็ได้เข้า
มาจากวงการเบนซิน
อ่าฮะ
วิ่งรถ
คู่นี้ชิงที่หนึ่งครับ track B ครับโจ๊กบางวัวครับส่วน track A ครับ
ไม่น่า
โจ๊กดูไบครับ
ดูครับ
เวียนแล้วมาจากเวียนเลย เวลาเนี่ย
เอาละ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใครจะรับอันดับหนึ่งสนาม
นรก
ที่หนึ่งครับในงาน Isuzu race spirit ครับ
เขาชอบสิ่งไหนสิ่งนั้น
สามครั้งใช่ไหม
เอาละครับมาดูครับทางด้านพรสวรรค์ครับส่วนทางด้านแห่งดีครับ โจ๊กบางวัวจากบางยางครับ
ครับผมเดี๋ยวดูครับใครจะรับที่หนึ่งไปกับรายการของเราสนามแรก
มีเพื่อนเราเล็กน้อยครับเอาละครับพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวกรอบได้เลยครับ
เกียร์ยังไม่เข้าครับ
เปิดปัญหาอะไรครับ
เกียร์นะครับเกียร์
ของที่ครับเกิดอะไรขึ้นครับพอรอบครับ
164 644 55ครับ
ตัวขนาดนี้ครับไม่ต้องสืบครับ
9.920 9.9240 ครับ
9920ครับกับ9940ครับ
เรื่องอะไรนะ
ดูไบของเร็วครับ
ชน
อีเซ็ตนครสวรรค์รับอันดับหนึ่งครับ
โจ๊กดูไบรับหนึ่งครับ
โอ้โห